หากพูดถึงซูเปอร์สตาร์สุดฮอตของเมืองไทย คงไม่มีใครไม่นึกถึงนางเอกสาวมากความสามารถอย่างญาญ่าอุรัสยาอย่างแน่นอน การันตีได้จากผลงานที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงเข้าวงการจนถึงปัจจุบัน นอกจากเรื่องงานแล้ว ล่าสุดเรื่องความรักของเจ้าตัวก็หวานสุดๆ เพราะว่าเธอกำลังจะเป็นเจ้าสาวคนต่อไปของวงการบันเทิงไทยอีกด้วย ขึ้นชื่อว่าเป็นสาวฮอตแบบนี้เลยยิ่งทำให้ใครหลายๆคนนั้นอยากรู้จักตัวตนของสาวญาญ่าให้มากขึ้น บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ส่วนจะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจบ้างนั้น มาดูกันเลยครับ ญาญ่ามีชื่อจริงว่าอุรัสยาสเปอร์บัน เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี เป็นลูกสาวคนเล็กมีพี่สาวหนึ่งคนชื่อแคทริยา มีพี่ชายชาวนอร์เวย์ต่างมารดาอีกสองคน คุณพ่อของเธอชื่อซีเกิร์ตสเปอร์บัน เป็นชาวนอร์เวย์ เป็นที่ปรึกษาการลงทุนและนายหน้าในตลาดหลักทรัพย์ ญาญ่าใช้ชีวิตในช่วงวัยเด็กอยู่ที่เมืองพัทยา ก่อนจะย้ายตามคุณพ่อไปที่ลอนดอนประเทศอังกฤษเป็นเวลา สอง ปี ก่อนจะบินกลับมาศึกษาต่อที่ประเทศไทย ในตอนเด็กญาญ่าใฝ่ฝันอยากเป็นทนายความ เป็นนักการทูต เพราะว่าชอบเรื่องการเมืองการปกครองมาตั้งแต่เด็ก และนอกจากนั้นเธอยังชอบการวาดภาพจิตรกรรมตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมศึกษา โดยวิชาประวัติศาสตร์เป็นวิชาที่เธอชอบมากที่สุด แต่ไม่ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ญาญ่าเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนางแบบตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี โดยการชักชวนของป้าตือสมบัติธีรสาโรจน์ที่เจอเธอเดินห้างอยู่กับคุณแม่โดยบังเอิญ หลังจากนั้นเธอก็มีโอกาสได้เดินแบบถ่ายโฆษณา ถ่ายมิวสิกวิดีโอ และด้วยความที่ญาญ่ามีรูปร่างสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ประกอบกับมีใบหน้าที่ดูเก๋ไก๋และอินเตอร์ จึงเป็นที่สะดุดตาของผู้ใหญ่ทางช่อง สาม ทำให้ญาญ่าได้มีโอกาสแคสติ้งงานละคร และได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับทางช่อง สาม ในที่สุด และหากจะพูดถึงละครที่สร้างชื่อให้ญาญ่ากลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นก็คือละครเรื่องกุหลาบไร้หนามในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในบทบาทของนุชนางเอกเจ้าน้ำตาผู้น่าสงสารเล่นคู่กับโอมอัจฉา แต่ที่ทำให้สาวยาย่าแจ้งเกิดแบบสุดๆ คงต้องยกให้กับละครซีรีส์ชุดสี่หัวใจแห่งขุนเขาเรื่องดวงใจอัคนี ซึ่งความสำเร็จของละครเรื่องนี้นั้นทำให้เธอมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้น แล้วยังทำให้เธอได้เป็นคู่จิ้นกับพระเอกหนุ่มรูปหล่ออย่างณเดชน์คูกิมิยะอีกด้วย
แอบเข้ามานี่ทำไม
หลังจากละครเรื่องดวงใจอัคนีที่ดังเปรี้ยงป้างทั่วบ้านทั่วเมือง ส่งผลให้พระนางอย่างณเดชน์และญาญ่ากลายเป็นคู่จิ้นคู่ขวัญจนมีงานอีเวนต์งานโฆษณาและละครด้วยกันอีกหลายเรื่อง แถมในแต่ละเรื่องนั้นเคมีของทั้งสองคนก็เข้ากันดีดีจนคนดูฟินอินจิกหมอนกันไป ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของณเดชน์ญาญ่าที่หลายคนลุ้นกันมานานว่าจากคู่จิ้นจะกลายเป็นคู่จริงหรือไม่ ตอนนี้หลายคนก็คงจะไม่ต้องลุ้นกันให้เหนื่อยอีกแล้วเพราะทั้งคู่นั้นหวานออกสื่อและคบกันมานานเรียกว่าเป็นคู่รักที่น่ารักมากจริงๆ นอกจากฝีมือทางการแสดงจะดีเยี่ยมแล้ว งานเดินแบบและงานถ่ายแบบก็ไม่น้อยหน้า โดยเธอยังมีโอกาสโกอินเตอร์ไปร่วมงานในหลาย ๆ ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการชมแฟชั่นโชว์ในนิวยอร์กแฟชั่นวีคที่สหรัฐอเมริกา หรือปารีสแฟชั่นวีคที่ฝรั่งเศส รวมไปถึงการถ่ายนิตยสารแฟชั่นเครื่องประดับชื่อดังจากประเทศจีนอย่าง Harper Bazaar Jewelry ในฉบับครบรอบ เก้า ปี และเธอยังเป็นสาวไทยคนแรกที่ได้ถ่ายแคมเปญของหลุยส์วิตตอง นอกจากนี้ญาญ่ายังเคยติด top three ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกในปี สองพันสิบเก้า อีกด้วย ญาญ่าสามารถพูดได้ถึง ห้า ภาษา นั่นก็คือภาษาไทย อังกฤษ นอร์เวย์ ฝรั่งเศส และสเปน โดยในช่วงเข้าวงการแรกๆนั้น ญาญ่าพูดภาษาไทยได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เธอจึงต้องหมั่นฝึกฝนและทำการบ้านอย่างหนัก โดยเฉพาะในช่วงเวลาของการอ่านบทละคร เพื่อให้พูดภาษาไทยได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และด้วยความที่ชื่นชอบภาษาทำให้เธอเลือกเรียนคณะอักษรศาสตร์ เพราะเธอบอกว่าการรู้จักภาษาต่างๆทำให้ได้เรียนรู้โลก อีกทั้งยังเป็นการเปิดโลกทำให้เราเข้าใจโลกกว้างมากขึ้น ที่สำคัญสาวยาญ่าเป็นคนชอบอ่านหนังสือมากๆ เพราะการอ่านหนังสือเยอะๆนั้นทำให้เธอรู้ทันโลก รู้ทันความคิดของคน รู้ในสิ่งที่ไม่รู้มาก่อน และยังทำให้เธอนั้นมีความรอบคอบมากขึ้นนั่นเอง
Turn off the electricity, and also when you're free, go and buy some tax reductions. If you don't buy it, you won't get any tax reductions. And also
ถึงภายนอกของญาญ่าจะดูเป็นสาวหวานเรียบร้อย แต่รู้ไหมว่าเธอมีงานอดิเรกที่สุดทึ่ง เธอชอบกีฬาผาดโผนทั้งปีนหน้าผาขี่ม้าและเตะฟุตบอล ที่สำคัญในสมัยเรียนนั้นเธอเป็นนักกีฬาดีเด่นของโรงเรียนอีกด้วย นอกจากนี้สาวยาญ่ายังชอบศิลปะวาดรูป โดยแต่ละรูปที่เธอวาดนั้นก็ทั้งสวยและมีความอาร์ตแบบสุดๆ นอกจากความสวยความเก่งแล้ว ญาญ่ายังเป็นสาวที่ใจบุญมากๆ เธอมักจะไปร่วมทริปทำบุญและช่วยเหลือสังคมอยู่บ่อยๆ โดยในช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดอย่างหนักในไทยและทั่วโลก เธอก็ไม่รีรอที่จะบริจาคเงินร่วม สาม ล้านบาทให้กับ หก โรงพยาบาล และมูลนิธิต่างๆในยามวิกฤต รวมถึงด้านการศึกษานั้น สาวยาญ่าก็ได้ชักชวนแฟนๆ และคนใกล้ชิดให้ร่วมทำบุญบริจาคเงิน สมทบทุนในการสร้างโรงเรียนให้กับเด็กๆที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยตัวเธอเองนั้นก็ร่วมบริจาคเงิน ห้าแสน กว่าบาทด้วย เรียกได้ว่าจิตใจดีสมกับเป็นนางฟ้าของใครหลายๆคนเลยทีเดียว มาถึงเรื่องราวความรักกันบ้างสำหรับคู่ของญาญ่าณเดชน์นั้น หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า สิบเอ็ด ปี จนความรักสุกงอม ในที่สุดก็ถึงวันที่รอคอย เมื่อพระเอกหนุ่มเซอร์ไพรส์ขอนางเอกสาวแต่งงานที่อิตาลีเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมา ท่ามกลางบรรยากาศวิวทะเลหวานฉ่ำ โดยมีเพื่อนอย่างหมากปริญ คิมเบอร์รี่ และมากกี้ราศีร่วมเป็นพยานรักด้วย งานนี้เจ้าตัวได้ประกาศข่าวดีและโพสต์ภาพหวานสุดโรแมนติกลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเผยให้เห็นแหวนเพชรวงใหญ่ สิบสอง กะรัต ซึ่งคาดว่าหนุ่มณเดชน์เตรียมเอาไว้ตั้งแต่ สาม ปีที่แล้ว ถือเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นสู่คู่จริง และเชื่อว่าหลายคนคงจะรอชมภาพสาวยาญ่าในชุดเจ้าสาวแทบไม่ไหวแล้ว บอกได้คำเดียวเลยว่าเป็นนักแสดงสาวที่มากความสามารถรอบด้านจริงๆ การันตีได้จากผลงานของเธอ นอกจากนี้เธอยังนิสัยดีน่ารักสดใสและเป็นกันเองกับทุกคน ไม่ว่าใครที่รู้จักก็ต้องตกหลุมรัก จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมสาวยาญ่าถึงได้ขึ้นแท่นเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่ฮอตและโด่งดังมากมายขนาดนี้ และใครที่ไม่อยากพลาดรายการกว่าจะดัง สามารถติดตามชมได้ที่ YouTube และแฟนเพจ ทีวีพูล วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ